สวัสดีครับเพื่อนๆนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ฉันจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้ได้รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกับพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตข่าวคราวของน้องๆเบมอนให้ได้รับชมก่อนเลยค่ะ เพราะช่วงนี้สถิติและข่าวอัปเดตของน้องๆมีมากมายเหลือเกิน เริ่มจาก MV Pre-Debut Song ของ Baby Monster ในชื่อ Dream มียอดวิวทะลุ 20 ล้านบน YouTube ไปแล้วค่ะ ปังมาก เพราะตอนแรกบ้านเบสตั้งเป้าไว้ที่ 20 ล้านใน 1 สัปดาห์ แต่ตอนนี้ที่ยอดวิวทะลุ 20 ล้านนี้ มันยังไม่ถึงสัปดาห์เลย คุณพระ มันว้าวซ่า มันเจิดจ้า มาแรงแตกกระจายมาก น้อง Dream เลิศมาก ซึ่งล่าสุดในวันนี้ก็ทะลุ 23 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สุดยอดมาก ยังไม่พอเมื่อยอดวิวรวมทั้งหมดในช่อง YouTube ของ Baby Monster ก็ทะลุ 300 million views 300 ล้านวิวไปแล้วค่ะทำให้น้องๆกลายเป็น the first group วงดนตรีวงแรกที่มียอดวิวกว่า 300 ล้านวิวบน YouTube ก่อนเดบิวต์ค่ะ และในสัปดาห์นี้เบมอนคือศิลปิน K-pop ที่ได้รับการกด subscribe มากที่สุดใน K-Artist ถึง 230,000 subscribers ด้วยค่ะ โอ้ยรัดไม่ไหว เบมอนปังขนาดไหนหรอคะ ก็ขนาด Account Official ของ YouTube มาคอมเมนต์ใต้คลิปเองเลยว่า บอกได้เลยว่าทุกคนทำงานหนักมาก เพื่อมาถึงจุดที่คุณอยู่ทุกวันนี้ สู้ๆนะสาวๆ Oh my god ฉันขนลุกไปแล้วหนึ่ง YouTube คงเล็งเห็นแล้วว่า อนาคตของเด็กๆ จะต้องเป็น Queen of YouTube ตามรุ่นพี่ไปอีกวงแน่ๆเลยค่ะ เพราะมันแตกแตนสักขนาดนี้ ซึ่งล่าสุดก็มีแฟนๆ เจอน้อง AHYEON ที่ย่านฮงแดอีกครั้ง บอกว่าเป็นเมนน้องและขอถ่ายรูปกับน้องด้วยนะคะ น่ารักสดใสมาก แฟนคนนี้ยังบอกอีกว่า AHYEON สวยจริงๆ พูดจาก็ใจดีและเป็นผู้ใหญ่มาก น่ารักจริงๆ และมีเพื่อนของ AHYEON พูดถึงน้องกันด้วยค่ะ บอกว่าเธอสวยและมีออร่า เธอค่อนข้างอ่อนโยนเหมือนเจ้าหญิง เธอเป็นคนดีมาก เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆ ได้โปรดมอบความรักให้เขามากๆ เธอมีหน้าตาที่ชัดเจนและตาโต จนฉันคิดว่าเป็นตุ๊กตา เธอสวยกว่าใน teaser เยอะเลย ถ้ามีคนมาว่าเธอจะปกป้องเธอเอง และยังมีภาพของ AHYEON และ HARAM ปล่อยออกมาด้วยค่ะ เป็นภาพพิธีเปิดการศึกษาของโรงเรียนฮันลิม ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนน้องแพรก็ออกมาจากตึก
Okay.
YG เมื่อวันก่อน แต่งตัวน่ารักปุ๊กปิ๊ก ตัวเล็กเอาหนังสือปิดครึ่งหน้าแบบเขินแล้วเดินไปขึ้นรถ ก่อนขึ้นก็หันมาโบกมือบายบายให้แฟนไปหนึ่งทีอ๋อยเป็นน่ารักน่าใจ ไม่ต้องเขินลูกแพร แอดเขินตามแล้วเนี่ยอ๋อย ส่วนเจ้าชิกิต้านั้น เพื่อนน้องก็ได้มาโพสต์คลิปของน้องใน TikTok ค่ะ อ๋อยน่ารักอีกแล้วทำไมมันสดใสชุ่มชื่นหัวใจขนาดนี้ ดุกดิกกุกกิ๊กฉันนี่เผลอยิ้มตามแล้วใช่ไหม และนี่ก็คือความปังและความน่ารักของน้องๆที่แอดเอามาฝากในคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆชอบ part ไหนในคลิปนี้กันบ้าง คือมันดีไปหมด ยินดีกับน้องๆจริงๆ ยินดีกับความปังและความมาแรงแบบฉุดไม่อยู่ และฉันก็ชอบความน่ารักสดใสของเด็กๆทุกคนด้วย คือมันแบบ มันเงอดูเจ้าจิกิดิยังเล็กอยู่เลยอ๋อยมันชุ่มชื่นหัวใจ เพื่อนๆคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะ เมนมาแบบปุ๊กปิ๊กกุ๊กกิ๊กดุกดิกแบลซ่าหวานกรุบประมาณว่า เดี๋ยวแอดไปแอบอ่านทุกเมนเลยค่ะสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนทานมื้อเที่ยงให้อร่อยนะคะ รักมากๆเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อยากบอกเธอว่ารัก อยากบอกว่าคิดถึงเธอ อยากบอกว่าเธอเป็นคนคนเดียวของหัวใจ ขอบคุณความรัก เธอเปรียบเสมือนโลกทั้งใบ ฉันดีใจจริงๆที่ได้รักเธอ